โอเคครับ <coughs> เจ็บคอ วันนี้จะมาสอนโหลดFIFA 14 mod FIFA 16 นะ เป็น mod นะอ้าวชิบหายแล้วกู นะขั้นแรกให้เราเนี่ย OBB ให้กดแตกไฟล์ OBB ก่อนนะแบบนี้ แต่ผมแตกไฟล์ไว้แล้วไง แตกไฟล์ OBB ก็จะได้เนี่ย เป็นแฟ้ม OBB แบบนี้มานะ ต่อไปก็แตกไฟล์ Data นะ Data ให้กดแตกไฟล์เพิ่มเติมเหมือนกันเลย นะแต่ผมแตกไฟล์ไว้แล้วนะ ก็จะได้แบบนี้มา แต่ว่าจะเป็นไง ให้เข้า OBB นะ แล้วกดตรงนี้ค้าง จะกดตัดหรือคัดลอกก็ได้ แต่ผมตัดนะ แล้วก็พลิกมาทางซ้ายมือ ชิบหายแล้วกูพลิกดีๆดีวะ ครับ แล้วก็กดอันนี้เข้า Android แล้วก็ OBB แล้วก็กดวางเลยนะ กดวางเลยนะ วางมุมซ้ายมือด้านล่างนะครับ กดวางเลยแต่ผมวางไว้แล้วนะ แล้วก็เราก็มาวางอีกตัวหนึ่งนะ ส่วนตัว Data ให้กดเข้าไปนะ กดค้างกดตัดนะ แล้วก็มาทำเหมือนกันเลยนะ Android แต่ไม่ใช่ OBB นะ รอบนี้เข้า Data แล้วก็วาง โอเคครับ ผมวางเสร็จแล้วนะ เหมือนกันเลย พอวางเสร็จให้ทำไงต่อครับ ก็ให้มาติดตั้งตัว APK ตัวนี้นะ กดติดตั้งไปเลยนะ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมครับผม หน้าเข้าเกมมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้กดแตะหน้าจอไป กดตกลงครับ ให้กดคำว่า Play นะ จะเล่นอะไร ผมจะเล่นเป็นแมนยูนะครับ ส่วนทีมที่จะเลือกอีกทีมนึงก็จะเป็นเชลซีแล้วกันเนาะ ทีมนี้แหละ ไปครับ กดรูปลูกบอลนะ ผมจะให้ดูการตั้งค่าของเกมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ กดลูกศรสีฟ้าไปเลยครับ นะครับ รอครับผม นี่ครับ โอเคครับ นะ ทำประตูแรกให้ กดส่งแล้ว เตะสักเข้าสู้ ไม่เข้า เย็ดแค่ เข้าแบบงงๆ <laughs> เข้าแบบงงๆครับ มาปึ๊บนะ ล็อก ส่งครับ ไป ส่งครับลูกนี้ สวย ฮึบ เราวิ่ง แล้วก็เราทำการส่งลงมาครับ แล้วก็ เตะครับ เตะ ผมไม่เข้าเตะซ้ำ ไม่เข้าครับผม นะเราอยู่ด้านหลังเลย ลองก่อนนะ ส่งไป วิ่งครับวิ่ง ใครคอยรับอยู่เปล่า โอ้ โคตรน่าเกลียดเลยดูมันวิ่งออกมาดิ ส่งแล้ว เตะครับ เข้าลูกสองครับผม นะก็ เมนูเกมก็อะไรประมาณนี้แหละ เนาะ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 เจาะเจาะ จับเลี้ยงครับเลี้ยง โอ้โดนสกัด ไปครับ หวังทำประตู เตะมุมนี้ เซฟสวยสวยมาก เหนียวเหนียวเหนียวบอกเลยเหนียว ส่งครับโอ้เสีย บอลเสียโอ้ my god นะครับ ขึ้นมุมนี้ ส่งเอ้าจะกดส่งไปหน้า ความชิบหายบังเกิดแล้ว ส่งครับ หมดแล้วโอ้โดน น่ะหมดครึ่งแรกไปครับนะก็ ตัวเกมอะไรก็ประมาณนี้นะครับผมนะนี่ครึ่งที่2เดี๋ยวผมขอพักไว้ก่อนแล้วกัน แล้วระบบฟังก์ชันเกมก็มีหลายฟังก์ชันนะแล้วก็เล่นออฟไลน์ด้วยนะครับเกมนี้เป็นเล่นออฟไลน์นะบอกไว้ก่อน นะครับนะเป็นการเล่นออฟไลน์ถามว่ามีกี่สโมสร มีเยอะนะครับหลายสโมสรเลย อย่างเช่นเชลซี นะเชลซี อาร์เซนอลก็มีนะฮะ นี่เป็นลีกนี้นะแมนยู ลิเวอร์พูลอะไรก็มีนะ รู้สึกว่ามันจะมีสโมสรอยู่ นี่ไง นะครับตัวระบบเกมอะไรก็ประมาณนี้แหละครับผม นะครับนะ ก็ขอจบไปก่อนแล้วกันนะจบละบาย